ออโต้บอทจงเจริญ
สาวอีสานบอกหากจนผัวฝรั่งคือทางรอดแต่ต้องทนเจ็บ เจ็บอะไร
เจ็บอะไร
เจ็บอะไร ทำไมมึงพาดหัวข่าวอย่างเงี้ยวะไอ้เหี้ยงงเลยจะเจ็บอะไร
รอเอเคยิงแมวในเกมไว้เลือดกระฉูดเลย
What?
เล่น GTA ก็เป็น DeltaFrostz เล่น Roblox เป็น Force Caster
โอ้ย เอเรียนโกรธมาก
โอ้ย
แล้วกูออกไปเอารถที่มันนั่งได้4คนมาแล้วกัน
ขอฮอที่นั่งได้สี่ลำ ยิงแม่งเลยสัตว์
กูจะกดเอ็กยกมือสัตว์ลืมไปนี่ไม่ใช่ไฟเอ็ม
กดเอ็กซ์เฟอร์
ยอมละครับพี่ผมยอมละครับพี่เฮ้ยอุ้มลงไปจกปูนนี่ เนี่ย
มันมีแต่สายไฟอ่ะ
ใส่ไฟ
ไอ้อุ้มใส่ไฟระเบิด
แม่มึงตาย
เหี้ย
โอ้ย
พี่ปิวเลย
ก่อนระเบิดกูเห็นวัตถุระเบิดลอยมาหากูด้วย
ไอ้เหี้ยระเบิดพี่อ๋องเข้ามายังเนี่ย
กลับมาแล้ว
นี่ดีตลอดเลยต้องตีอย่างการขับเอเทนมายิงก่อนแน่เลย
คนอย่างพี่ไม่ใช้หรอกเฮียออบิทัลอย่างเดียว
เอาไปเข้าแคนนอนในสัตว์
ลัมเบอร์กัมเบอร์เปิดแล้วนี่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 
ปากาตาตา
ปากตาตา
บักกะตาตา
คันนี้น่าดูนะ ปากาตาตา
มันอ่านบุกติเป็นบักกะตาตาได้ไงวะไอ้เหี้ย
ตา
คิดขวาเฮ้ยทรงนี้แหละ
แต่ตรงนี้ว่า
ทรงนี้เลยทรงนี้เลยโอ้พี่กูกลับมาหล่อแล้วไอ้เหี้ยทรงเมื่อกี้โคตรน่าแก่เลยหล่อสอด
ไก่แล้วเป็นควยอะไรอะ
โอ้ยโตมาแล้ว
เฮ้ย snowman ไอ้เหี้ยไอติมมีเซล
เอาแล้ว
ไอติมมีเซลกูเปิดมาแล้วกูนั่งหันหน้าเข้าไปทางซ้ายอ่ะไอ้เหี้ยบัสไอติมมีเสียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เออ เหี้ยตำรวจเยอะอย่างวะข้างหน้า
เฮ้ยเหินว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโหโหลุงโจร
เฮ้ยเหิน
<laughs> มันชน โอ้ย
ลุงโจรกูว่าแล้ว
โอ้ยเหินลุงโจรประตูจะหลุดแล้วลุงโจร
กูใส่สูทสีแดงเพราะเวลาโดนศัตรูยิงศัตรูจะไม่รู้ว่ากูโดนยิงแล้วรู้ป่ะอุ้มที่หัวมึงสีแดงก็คือถ้าหัวมึงแตกเขาก็จะไม่รู้ว่าหัวมึงแตกเลย
ไอสัตว์
นี่ไง
แล้วก็เก็บตังค์เลย
โอ้โห แก๊งเต็มเลยเฮีย
อ่ะฮะฮะฮะอะไรเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
แก๊งสเตอร์
โจรไม่ยิงปืนแล้วแก๊งสเตอร์เหี้ย
โอ้ยพ่อมันเลย ไป ไปแล้ว
มันนี่มันถือมือเดียวด้วยเดียวเห็นป่ะถือมือเดียว
อย่างกับแก๊งสเตอร์ไอ้เหี้ยดาวฮูด
กูที่นั่งอยู่นานรถแม่งเหมือนวัยรุ่นไฟเอ็มชิบหายเลย กูว่าไอ้สองนั้นเมื่อกี้ไม่ใช่คูณนะกูว่าน่าจะเป็นไอ้เหี้ยพี่ออกแน่เลย
เฮ้ย
โอ้ยยิงจังเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูความชอบมาเจอไอ้เจมพิมพ์สิทธิ์สำนักอ่อง
ตำรวจเป็นคนทำได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยพูดอะไรน่ะ
นีทฮีท
โอ้โห
มันก็ต้องไปป่วนตำรวจบ่อยๆก่อนให้ฮีทขึ้นก่อนแล้วค่อยเล่น
เฮียดิฟอสปีดที
นี่ไง
เหี้ยมันยิงกูจะตายเอ้ากูตายคารถได้เลยน้อง
ห้าดาวแล้วพี่
อ๋อคือกูเปิด wallet ขึ้นมาใช่ป่ะแต่มึงก็รู้เวลาถ้าเปิดให้มันจ่ายร้านค้าจอมันจะสว่างขึ้นใช่ไหมนั่นแหละกูถึงได้ลองห้องกูโคตรมืดเลยแล้วแบบมันเปิดทีเดียวแบบ
To be invited to join the decision
อ๋อต้องเป็นไอโตที่เป็นเพื่อนเชิญเปล่า
โตไม่มีเพื่อน
ไม่
ตัวไอ้ไม่มีเพื่อนด้วย
วายวายเพื่อนไม่ครบ
เว้ ยแย่
ไม่มีเพื่อนว
ไม่มีเพื่อน
หน่อยนะโ
ะ
เลย
ต
โอ้ยแย่เลยแบบนี้
เอ้ยไม่ต้องเสียใจนะโตนะ
เออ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 
ไม่มีเพื่อน
ไม่ต้องเสียใจนะโตไม่มีเพื่อนอ่ะ
เดินไปบอกให้โทบี้เงียบๆ
แมว แมว
ได้ไงวะพี่ชน
โอ้บอมมันจะระเบิดป่ะ
อะไร อะไร เอาพี่กูตกลงไปแล้ว แน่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 โตแน่
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง ไหนไม่รู้แต่ไปแล้วหนึ่ง
โอ้ย
เดี๋ยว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 
เอาไอ้
หน้าส้นตีนนี้อ่ะ
เอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บายบาย บายบาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ตัวโตตัวโตตัวโต
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ตัวโต เอาเลยเดาเลยเดาเลยเดาเลยดิดไลเลย
ดินไหลเลย
เลยดีใจเลย
ดินไหลเลย
ต้องกดตัว E ที่พี่มันมีแฟร์เปล่า
ไม่มีไม่มี
แล้วกดตัว F ดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูเฮ้ยบ้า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 นี่โอ้โหคนบ้าคนบ้าโอ้บ้าไกลบ้าไกลโอ้อะไรอย่างงี้นี่โอ้ก็มีเจ็ตบ้าไกล เรียบร้อยเฮ้ย เฮีย เฮ้ยเยเยเยบ้าไกลบ้าไกล เฮ้ยหมุนจอได้ทีนึง ไว้
เราไม่สตาร์ทได้แต่เราก็สุดไม่ได้
เอาตรงเลยนะไอ้เหี้ยไอ้กูเห็นกูเล่นเกมเหี้ยนี่กับมันมันเคยเห็นกูขับไปเครื่องบินเหี้ยเนี่ยไม่เคยเลย
หลับ
มีแต่กูเนี่ยขับไปส่งมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้าบ้าแล้วบ้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยบ้า
อุ้ย ชิบหายแล้วแอมฮีดแอมฮีด
มาดูซิว่าการขับเครื่องบินของหน่วยเดลต้าจะเป็นยังไง
เอ้าแล้วมึงโดนระเบิดไปแล้ว
เอ้ย
เอาตอนนั้นตาเนี้ยแค่กูขับขึ้นบินได้ก็บุญแล้วเธอ
แค่กู take off ออกจากรันเวย์แล้วกูเลี้ยวเราไม่คว่ำหัวบุญเลยเหี้ย
ติดไหลเลย
ดินไหล
อย่าทำอย่างนี้ขอร้องขอร้องขอร้อง
เยี่ยมึงเอาพวกมาไอ้สัตว์
ปกติตอนนั้นมึงยังเอาพวกมาลุมยิงกูเลย
ตายตายอะไรเหี้ยนี่ขนาดลืมนะอุ้มโอ้ยเดี๋ยวเลย
โอ้ยผมอยู่เซิร์ฟ public น่ากลัวมาก
สองคนนั้นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยพอเลิกทำภารกิจกันเสร็จแล้วมันจะระเบิดรถเล่นกันอีกแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
เหี้ยฆ่ากันเอง
ลืม
ระเบิดพี่โจเนี่ย
ลืมว่าวางไว้ตรงนั้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนักวางระเบิด ไป
เอาไปป้อมไอ้เหี้ย อย่า
อ้าว
ไอ้เหี้ยแพ้ภัยตัวเอง
มึงอย่าช้างชนช้างว่ะ
ไอ้ช้างชนช้างนี่กูว่าแปลกๆช้างอะไรช้างน้อยหรือเปล่าใจแหวกเลย
เอ้ย
ใจแหวกเลยตอน
อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแต่งหนึ่ง
ปกตาต่อ
ตาตา เบรกครับ
ตัวเดือน
เหี้ยแล้ว
เหี้ยละ
ยอดเลย
ไอทีเสียชื่อเสียงวงตระกูลดีออนเราหมด
เฮ้ยใจมันแข็งไว้พอดีหว่าเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียบร้อยไอ้โตแตกแน่ไอ้โตแตกแน่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
จีเนียสน้อง
โอ้โหรถมึงแรงกว่าเฉยๆเราไอ้ควายจีเนียส ไอ้เหี้ยของโกงกว่าบอกจีเนียสใช้อะไรคิดเนี่ย มึงดูรถกูด้วยรถกูนี่คือรถไอ้ยันรุ่นวงตระกูลรถมึงเลยมั้ง ออกก่อนแบบ30 ปีอ่ะ ไอ้ยันรุ่นพ่อได้เลยรถคันเนี้ย
ไม่หมายถึงจีเนียสตรงมึงจีเนียสตรงไอ้โตอ่ะกูจำเหินแม่งเลย
นี่รถไอ้ตัวมันพุ่งขึ้นฟ้าได้ยังไงวะ
นี่โตเป็นมีแต่ผู้ให้อะไม่เป็นผู้รับเหลือ0 คะแนนอะโต
เก็บกาก
เอ้ยปี
เอาปีน เอาขยมเลยเอา
เดา
เดา
เลยเดาเลยเอา
เดา
เลยปีเลยเอา
เบรกมนุษย์เบรกมนุษย์เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครบินไปไหนวะ
ไอ้ผม มึงทำอะไรวะ
กูจะทำให้จนเข้าตูดมึงไม่ถึงไม่ได้
ไม่รอดแต่เดียวจบแล้ว
เอาทำพูด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งยังไม่จบอีกเหรอไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ย
ทำไม
เอา fail to join session
เอา
เอา
เอาไว้ เอาไว้ไม่มีเรา ไอ้เหี้ยตายกันหมดเลย
ไอ้ยากากันเฉยเลยเอา
ขึ้นไหมพี่
ไม่ขึ้น
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยใครแม่งยิงกูไว้แม่เย็ด
อุ้ยอุ้ยรถเฉียวเฉียวชนเฉียวชน ยิงกู
โอ๊ย
มึงเหมือนนี่เลย
เฮ้ย
อ้าวมึงนิวบอลใช่ไหมมึงจะไปไหน
หนีดิเหี้ยหนีดิเหี้ย
มึงเล่นมึงเล่นกับกูเหรอ ใครก็ได้ไปไล่ข้าวมันนี่กูจะดักสปอนมัน
อ้าวติดเท่ากับตาย <laughs> ติดเท่ากับตาย
ตาย ติดเท่ากับตาย
เทศกาลล่าหัว
ทำไมต้องล่ากูวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าล่ามึงมันสนุกดีอ่ะเห็นมึงไล่ทางสู้แล้วแบบสะใจ อุ๊ย เสียงอะไรระเบิด เอาแล้วเอาแล้วมีคนไปถึงแล้วเรียบร้อย
โอ้ยเดี๋ยวสปอร์ตมันคลิวเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย ตกใจหมดเลย
อ่า
เจอไอตีมคนจีนเข้าไปดิมึง
จอดก่อนครับจอดก่อนครับเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสายแปดที่พี่แลนสปอนวูดวิ่งลงไปแล้วน่ะ
จอด เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อยู่นะครับ อยู่นะครับคือขับทำมาหากินสุจริตต้องมาโดนรถถังจิ๋ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยิงผิดเป้า
อืมได้เล่นสักทีอีหอกหัก
โอ้โหอันนี้แหละกูบอกเลยกรีตากแหกตดไปขนาดใคร
มันหน้า setting อ่ะมันล็อกได้ว่า
ไอ้เหี้ยปืน เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปืน โอ้ย ปิดไฟฉายเลยปิดไฟฉายเลย ไอ้เหี้ยสัตว์ตกใจหมด
เฮ้ยตกใจ
อะเฮ้ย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 อะ
อุ๊ยอุ๊ยใครโดนยิง สยองสัตว์
ไอสัตว์แล้ว hunter ตอนแรกกูดูว่าจะมีมีดไอ้เหี้ยมีปืน
เฮ้ย มีปืน ไอ้เหี้ยเรียบร้อยแล้วต่อไปอ่ะเป็นคุณ เฮ้ย you are being hunted เอ้า
ดาว โอ้ต้องไปล่า slasher ด้วย
อุ้ย เอาแล้วเอาแล้วยิงแล้ว เอือ
เฮ้ย
อีอัปชวกจริง
อย่ายิงอย่ายิง วิ่งจุกจุกไอ้เหี้ยติดก็ไอ้เหี้ยเขาติด โดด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  หลบได้หลบได้ วิ่งไวมากวิ่งไวมาก
เหี้ยจุ๊กสุเขา
วิ่งไวมาก
มันหนีเร็วจริงๆเว้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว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 
สัตว์ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
โอเคโอเค
ตามมาตามมา
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
อุ๊ย
Headshot
อ้าว เฟลดูจอย อีกแล้วไอ้สัตว์
เออ
ไอ้กูเห็นไอ้ที่บีเสียวโดนไอ้กูเห็นไอ้ที่บีเสียวโดนพวกข้างคนจีนแทงไอ้สัตว์
โดนล
สถานีตำรวจกัน
แล้วมันลำกูหาพ่อมัน
โอเคโอเคขึ้นมาขึ้นมา
อ้าว
ไปไหมครับ
ไปครับ
คุย
ไปครับไปตายได้ไอ้เหี้ย
โตโต้มาเล่นด้วยครบพอดีเลย5 คน
เรื่องอะไรพี่
เยี่ยพากันไปเป็นตัวตลก
LL ไงโตเล่น5 คนอ่ะ5 คนแบบ5 คนกับบอทอ่ะน้อง
น่าสนว่ะ
เล่นเวลาเล่นก็มาเล่นก็มา
ออก GTA เลย
เฮีย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ใครโดนบอดข้างคนนั้นถอดกางเกง
เขาถอดรอแล้ว
เอ้ย ไอ้เหี้ยถอนรอแล้ว
มึงอย่าดูถูกบอท LOL นะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยนี่มันรถนี่มันระเบิดนี่วะ
มันระเบิด ขอรับเข้าหัวนะไปละกันเอ้ย ได้ไปแล้ว 7,000 เหรียญแบบฟรีๆเข้าเกมเลย
มึงจำได้ไหมที่กูส่งไปในไอจีอะลาติงโบซีเวียมันโชว์ฮิสติวคา
เฮ้ยเฮ้ยโนโน เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮียเฮ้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 ย มันเข้าไปบุกปะใช่ไหม
เอออยากถือปืนแล้วกันเก็บปืนกดตัว F นะพี่
แล้วกูมือไวด้วยไง
แอร์โซ
อุ้ยมันเอารถถังยิง
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยหนีตำรวจมาเจอทหาร
รถติดอีกแล้วรถติดอีกแล้วรถติดอีกแล้วน้อง โอเคโอเค
โอ้ยพี่มันระเบิดมันยิงใหญ่เลย กี่คันวะเนี่ยพี่กี่คันวะเนี่ยมึงหันไปดูข้างหลังดิ
ตดเลยลิงก์อยู่ใต้คำบรรยายนะครับ
ไอ้ what the fuck is that ได้ยินปะ Get a job ไอ้สัตว์
ข้างประปาออนไลน์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยไม่นะ
ไม่นะ จะถึงแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่นะมักชอกกูเฮ้ยไอ้วุ๊เราต้องบุกไปที่นึงไม่เอามักชอกเราไป
เขาได้เขาได้พี่ขึ้นมาปีนขึ้นมา
สีแดงสีน้ำเงินไปแล้ว
สีแดงสีน้ำเงิน
Jody?
จอร์ดี้
Oh,
โอ้
I did not see you there.
I still have a backdoor access into FIB records, so I pulled up your file.
อ่า
Quite a read.
ประวัติกูเยอะซะด้วย
Arms dealing, grand larceny, laundering, armed robbery, smuggling,
ค้าอาวุธ ฟอกเงิน ปล้นอาวุธ
culpable homicide, and illegal street racing. Not bad for page one.
แข่งรถผิดกฎหมาย
I think we can work together.
คืออะไรที่เป็นอาชญากรกูทำหมดว่างั้น
You got a phone?
มีครับมี ยังใช้ iPhone 7 กันอยู่เลยไทม์ไลน์2024ละเฮียไม่มีโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาสักที โทรศัพท์แบบนี้
Pick an assignment, I'll give
ทนด้วย โอ้ยเฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้า SPD อ่ะเชี่ยวมึงโหดจังวะ
What's going on?
What's going on?
You must stop โอ้โหไม่เบรกให้กูด้วย ไม่มีอะไรดู DeltaFrostz เลยนะครับดีมาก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  What the fuck What the fuck เฮ้ยเฮ้ยมึงยังไม่ตายไอสัตว์ไม่เป็นไรเลย เอาตายแล้วอันนี้ตายจริงตายจริงไม่มีลุกแน่นอนงั้นเอาอันนี้แล้วกันมี C4 จะได้ reset ตัวละครได้ง่ายๆเมลี่เวเทอร์ไอสัตว์กำลังคิดอยู่เลยว่ามันต้องมาเมลี่เวเทอร์แน่ๆ Enemy cruise missile inbound <laughs> รักพี่อ๋องนะครับจากใจน้องรักพี่ อุ้ยเหี้ยได้สักทีแม่งเอ้ย กูว่าแล้วเก็บไม่ได้จริงด้วย
น้ำยาบ้วนปากมันแดกได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
แต่มึงจะแดกไปทำไมก่อน
อยากรู้เฉย
หรือว่าอยู่กับไอ้อุ้มจนสมองเปรี้ยวหมดแล้วบางบูทำไมมันไม่ตูดใหญ่ๆบ้างวะเฮียกูอยากได้บางบูที่มันตูดใหญ่ๆบ้าง แบบตูดงอนๆอะไรเงี้ย เขาใหญ่
เฮ้ย เฮียกูเพิ่งจอย Public Session ไม่ถึง5วิไอสัตว์กูโดนโปรดึงว้ามายิงหัว Holy shit
อยากได้สี two-tone
แต่งสีเขียวแล้วเป็นแถบดำอันนั้นอะรถเป็นรถเควิน
เอากูจะเลยที่นิสาน ที่อยากโคตรพ่อมึง
กูช่วยดันให้ส่งไวขึ้นไง
พิซซ่ามาส่งครับหน้าตากูเหมือนเด็กส่งพิซซ่ามากไอ้เหี้ยเหมือนเด็กส่งยาว่าจะส่งพิซซ่าอีกเฮ้ยส่งได้700เหรียญเลยนะเว้ย
โคตรแพงอะ
งานในประเทศไทยแม่งทำได้วันหนึ่งยังไม่ถึง10เหรียญเลยสัตว์
อะไรวะพิซซ่าแบบอะไรวะมิชลินเหรอซูเปอร์
นิกาเลสเตอรองอาหารอีสานกูเด็กอีสานกูทับเธอแชร์บนวันสงกรานต์
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะ
นินจาพร้อมกับระเบิดแกน้อง
ยินจะลาดิสัตว์ข้าพระเจ้ามีนามว่าไร้นามอยากจะลองทำแก๊ปอยู่แต่ว่าทำไม่ได้เพราะพ่อกูไม่อยากให้กูขับมอไซค์
ขับในเกมยังระเบิดเลยสัตว์ไอ้เหี้ยมึงคงกลายเป็นมันหัวขอนบนถนนเมืองกรุงอ่ะ มึงคงต้องติดป้ายอ่ะถ้าไม่อยากเจ็บตัวอย่าขับใกล้รถผมมึงจะชนหมดเหมือนใน GTA เช็ค APS ไม่ได้นะเว้ยเหี้ยขอร้องเฮ้ยแบบนี้ก็สวยแน่เฮ้ยเช็ค frame rate หน่อยได้ไหมครับโอ้ยเหี้ย
เช็ค frame rate สู่เช็คอินเข้าโรงพยาบาลไอ้สัตว์
เด็กส่งพิซซ่าแต่งตัวเหมือนพวกแก๊งเลยกู
กูพูดภาษา gangsta ไม่ได้วะ
อย่าพูดเลยเฮียแต่มันจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาลักพาตัวมึงไปซะ
กูเคยกูเลื่อน reel ใน IG กูเคยเห็นในนี่อยู่อะไอคลิปสอนภาษา the hood อะโดยคน the hood อะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้บอกเราไปเที่ยวอเมริกาแล้วก็บอกพูดภาษา the hood ใส่คนดำ
เจ็ดแม่ ฆ่าตัวตายจะชัด
อย่า
Rocket Launcher
ไอ้เหี้ยรถกู หมอสวิชอินชูแรนซ์
เลยเกมเหี้ยนี่ทีไรแม่งระเบิดรถก็ทุกทีเลยแม่งมึงกับกูเนี่ย
เดี๋ยวกูเอาคืนแน่เดี๋ยวมึงจำคำกูกูเอาคืนแน่
โอ้ย เหี้ยแม่มันตายสัตว์อะ
เอาตายจริงตายจริง
เอาตายจริงตายจริง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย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  เหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะกูเจอเหี้ยอะไรอัลโลลกบักอัลโลลกบัก อัลโลลกบัก
Smooth criminal
โอ้ย what the fuck วิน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 อัลโลลกบักลกลกไปเอาหมอมึงไปรู้ไปเอาหมอ โดนลำเดี๋ยวกูลงไปลำ กูเป็นพวกที่เล่นแต่มีดไง นี่ไง ได้เหี้ยมาดู เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยสตาร์ไอ้สัตว์สตาร์มาฉกตังกูสตาร์มาฉกตังกูพี่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ย เจ้า ไหนไหนไหนวิ่งมาทางกูวิ่งมาทางกูน้อง
What the fuck แต่กูหาพ่อมึงกูกี้กี้กะ กูกะกะ
ออโตบอทจงเจริญ
ไอ้ยี่พวกเราแม่งรู้ดีไอ้ยี่นั่งเยี่ยวทั้งคู่เลย
นี่เรามายืนถือปืนรอด้วยเมื่อกี้ อัลลอฮฺอักบัร ชี้อ่ะรถใหม่เหรอพี่อ๋อง
ใช่
อ๋อ นินจามาแล้ว
เอาดิ
เฮ้ย
เอเมียกู
เคมีแล้วกูนั่นเห็นป่ะไอ้เหี้ยเราขนโคคาโคล่าไอ้เหี้ย
อ๋อ อะไร รถขนโค้ก
โอ๊ย
ขับรถภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย
โอ๊ย
เดี๋ยว นี้ตำรวจเอางี้เลยเหรอไอ้อุ้มรถสวย
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมา
โอ้
เอ้า
ย
โอ๊ย
ซ้าย เฮ้ยไอ้อุ้มเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ๊ยทำไมกูติด5 ดาวอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูแค่ขับรถชนรถตำรวจมันกูติด5 ดาวเฉยเลย
แล้วมึงดูใน minimap ดีเนี่ย
โอ้โห
What the fuck
มันดักรอ
ไอ้เหี้ยดาวเดียวนั่นน่ะไอ้อุ้มเรียกรถพยาบาลเลยไอ้อุ้มลูกซองชัก มึงเคยเห็นแบบ โฆษณาที่มันพูดให้กำลังใจว่าแล้วแสงข้างหลังมันฟุ้ง เลอบอลอะ
Headshot.
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างหน้าทำอะไร
เท่ากับว่ามัน
โอ้โอ้โอ้กูเป็นไรกูเป็นไร
ขับรถไฟชนเครื่องบิน
ฮะเอารถไฟชนเครื่องบิน
ระวังระเบิดนะเว้ยระวังระเบิดนะเว้ยพี่อ๋องระวัง
ว้าวว้าวว้าว what the hell อ้าว เอาชิบหายแล้วโอ้ย ไอ้เหี้ยขับรถไฟชนเครื่องบินนี่มึงคิดว่ามันขับในเรเดอร์อยู่ได้ไงวะ
เสร็จแล้ว ก็จริงไอ้เหี้ยมันขับรถไฟชนเครื่องบินจริงๆ
What the fuck
นั่นแหละที่กูแหกปากตอนนั้นว่ากูขับรถไฟชนเครื่องบิน
เอาอยู่ไหนวะ อยู่ด้านบนเหรอ
อยู่ข้างบนอยู่บนรถถังกูนั่นน่ะเห็นมันน่ะ
เห็นแล้ว
โอ้ยรถเลย
โอ้ย
เดี๋ยวแหละ
แต่แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ยรถกูอีกแล้ว Mors Mutual Insurance How could I help you เฮ้ย พี่ผมดูนี่ ดูลายคันเฮียนี่
เฮ้ยรถเหี้ยอะไรวะเนี่ยขึ้นลายสกอต ดูตัวไอ้เหี้ยนี่ดิ
โอ้ย เกลียด
อยู่สุด
What the fuck
โอ้ยโอ้ย กับรถ กูโดนยาวหน้าประตูเตะเอาถึงรถ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ขับรถเข้ามาชนกูไอ้สัส
LSPD ไม่ติดเหรอวะ
ไม่ติดไม่ติด
เฮ้ยติด ไปมีเข้าร้าน
ไม่ติดเหรอ
มีเข้าร้าน อารมณ์มา
อุ้ย
สัตว์ หยุด
อ้าวยิ่งขับยิ่งหายไปกูเคยเล่น
เดี๋ยวเลย
GTA แซนเล่นเล่นเล่นอยู่มันเป็นแบบลานแล้วมันมีป้านั่งดูกันหลานอะป้าแบบดูไอ้ป้านี่ดิลูกมันขโมยรถมันขโมยรถ
หลาคือเครื่องบนรถอยู่ใช่ปะ
กูเนี่ยขโมยรถอยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ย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 
โอ้ ยอะไรผ่านหน้ากู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบเลยหลบเลยหลบเลยหลบได้หลบได้หลบได้
เดี๋ยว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 ตลกเหรอตลกเหรอ ตลกเหรอไอ้อุ้ม
คุณต้องครับคุณต้องครับจอดแล้ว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 
เหี้ยอะไรวะ
ที่เดิม
เหี้ยอะไรวะ
ที่เดิมด้วยโอเคโอเคโอเค
อ๋อ ไอ้กูไปขโมยไอ้นั่นมันอ๋อกูก็ว่าใครเล็ง missile ใส่กูไอ้สัตว์ไอ้นรกนี่เอง
มาไปด้วย
station นี้ไม่ใช่ station นี้ station ซ้าย
บริกินโอลิโอโลไอ้พวกพลัง
ไอ้ฝั่ง
เฮ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย
เคนี่ไงสามชั้น
ความรักก็เหมือนหมูสามชั้นมีแต่มันไม่มีเรา
ดอกวุฒดอกวุฒลมบอก
เปิดกระทืบซ้ำก็ตายแล้วก็ถุยน้ำลายใส่กัน
สถานที่คนเลี้ยนมาเจอกัน
แต่ใครมันจะไปเท่าไอ้แจววะไอ้เหี้ย number one เลย
I hope your mom disappear on traffic
เอออยู่ที่เดิมตลอดเด้ง้เด้ง
โอ ย
เดี๋ยว
เย็ดแม่จะเด้งเหี้ยหนาเรา
โอ้โอ้
ไป วิ่งอะไรมัน
เฮ้ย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 
อลอกมาก โอ้ย
ไอ้เชี่ยอะไรวะ
กระโดดเลยเห็นปะ
ตอนจริงนั้นเราทำ LA เหมือนอัฟกานิสถานเลยเฮียวินรถติดอาวุธสงครามวิ่งผ่านไปผ่านมารอบเมืองเอาอ๋อ
ไม่มีคนมาจับป้อมปืนหน่อยเหรอ
กูจับป้อมปืนมึงได้นะให้กูจับหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
กูว่าจะซื้อ MF Ghost มาอ่านแล้วเนี่ยเวทชิบหาย
Motherfucker code
Motherfucker God
ก็ MF ไง
เหี้ยอะไรเนี่ย
MF ย่อมาจาก motherfucker
Motherfucker ไปแล้วอุ้ย
โอ้ย
พวกนี้แม่งขายยาแล้วมีร้านไก่ทอดเปิดบางหน้าเอ้ยเชี่ยวอเตอร์ไวท์โกทูโคกเอ้ยพวกเราจะได้กินโค้กกันแล้ว
ไอ้เหี้ยเราใส่ชุดทหารมา มองกองปราบปรามยาเสพติดไอ้เหี้ยโอ้โหใครครับ
พลขับระดับอ่องมาแล้วไอ้เหี้ย
ฉายาใหม่แล้วเหรอ
พลขับระดับอ่อง
โอ้
เฮ้ยพี่อ๋องโอ้ยพี่อ๋องกูขอร้องนะน้องมึงสองคนอยู่บนรถเฮ้ยไอ้อุ้มมึงขวางแล้วมึงกูหาคนพ่อมึงก่อนกูอยากใช้ชีวิตบนเลสเตอร์ว่ะเฮียเดินเดินไปๆแต่ได้ตังค์ใช้
ย คาสิโนไฮอ่ะแดกเยอะซะด้วย
เด็กเหลือ90 เหรียญ แต่นี่มันยิงได้แล้วเว้ยไอ้อุ้ม
เฮ้ย ทำผมแบบโซไปทาวินด้วย
We live in now
On your feet soldier we are living
เอา
Master Chief Master Chief
I need you to take a picture with your ass out and your back bent in with your.
โอ้ยเคมาแล้ว
นินจามาแล้ว
พยา ยังไม่ได้หันให้แต่งในเวท
รถ เจิม เพิ่งออกมาจากโรงรถเลยได้เคมแล้ว
รถเหี้ยอะไรวะเสียบดากมาก
รอยเหี้ย กู ดูมาดูกูดิดูมาดูกูดูมาดูกู
โอ้ย ถูกมันนะ พุ่งดิ
อู้ โอ้ย ไอ้เหี้ยเราไม่ออกมันป่าสีโฟไว้สี่ลูกเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยยังไง
เฮ้ยมันยิงโดนได้ไงวะ
ยังไง
เหี้ยยินอาคลิปกูได้ยินเสียงจากในไลฟ์พี่อ๋องพี่อ๋องมันเข้าฮังการ์เอ้ยฮังเกอร์ไอ้เหี้ย
ไอ้ชิบหายแล้ว
มันเอากูเป็นประกันพี่อ๋องมันเอากูเป็นประกัน เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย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 เครื่องบินเหี้ยอะไรวะเฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยอเวนเจอร์ไอ้เหี้ยอเวนเจอร์ โอ
จะมาทิ้งบอมอูระเบิดปูผมเอา
้ เหี้ยมันปูผมเอา
บินชน ตึก มันบินชนตึกไอ้อูเมื่อกี้นี่ กูกำลังดูไลฟ์มันอยู่ตอนนี้ถ้ามันบินเข้าหากูแล้วกูคว่ำจอมาตายคงหาแล้วดูเรียบร้อย
เฮ้ย โอ้ย
เย้ยอุ้ยเฉียว
โอ้ยเย้ย มาอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยน้ำไอ้เหี้ยน้ำพ่อมึง
เห็นน้ำไหม
ไม่เห็น ล่าสังหารเอเลี่ยนเอาขึ้นไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ โอ้ยแล้วกูได้เอาหัวเข้าล้อรถ NPC มันดี
โอ๊ย อุ้ย
กระจอก แทงไม่ต้องถึงมือกู
ไปเรียนมาใหม่แล้วครับน้อง
จะทำเสียงมือยังใส่กูทำไม
ทำลันเชอร์เฮ้ย เฮ้ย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 เหี้ยอะไรวะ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  ยืนดูมันโอเคมึงเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เสียงเหี้ยอะไรวะ กูเห็นอะไรไม่รู้ล่วงลงมาเป็นตอน
Shoot now! Shoot!
ตัวนิ้วแย่จมูกมันอยู่ What the fuck
มีปอม mystery machine เฮ้ย
อากาศมันร้อนอย่าห้ามพี่เอ็นน้อง
ไม่กูแบ็คพิมพ์ป่ะถ้าสลับจากสีดำเป็นสีขาวนี่กูว่าใช่เลยนะพี่นะ
กูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันหน้าเดียวกันด้วยแต่หนึ่งนะพี่อ๋องกูขอร้องเพื่อนน้องมึง
เออเดี๋ยวเปลี่ยนก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่
แต่หนึ่งคือนะพี่ถือว่าน้องขอ
น้องๆน้องๆ PTSD นะพี่นะ